ป่าไม้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่ให้ความชุ่มฉ่ำต่อแผ่นดิน ป่าไม้ต้องมีสัตว์เพื่อช่วยในการขยายพันธุ์ และสร้างความสมดุลของธรรมชาติ ส่วนสัตว์ป่านั้นก็ต้องมีแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัย จึงกล่าวได้ว่า มนุษย์ป่าไม้และสัตว์ป่า มีความสัมพันธ์กันอย่างละเอียดลึกซึ้ง จนไม่สามารถจะขาดส่วนหนึ่งส่วนใดไปได้ พระราชดำรัสข้างต้น แสดงให้เห็นถึงพระราชฤทัยห่วงใย ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในปัญหาการสูญเสียระบบนิเวศป่า ยิ่งกว่านั้นทุกครั้งที่ราษฎรนำสัตว์ป่าต่างๆมาถวาย ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรตามภูมิภาค ทรงตระหนักในพระราชฤทัยว่า สัตว์ป่าหายากหลายชนิด กำลังเผชิญกับปัญหาการสูญสิ้นสายพันธุ์ ดังพระราชดำรัสที่ว่า สัตว์ป่าเช่นนกว่า ไก่ฟ้าพญาลอ กระทิง กูปรี แรดและกระซู่ เป็นเพียงบางส่วนของสัตว์ป่าของไทยที่ใกล้จะสูญพันธุ์แม้แต่ช้างซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่หาไม่ยากแต่ก็มีความสำคัญต่อวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของชาติเรา ก็กำลังลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว พระองค์โปรดที่จะได้ทอดพระเนตรและศึกษาเรื่องธรรมชาติดังเช่น ได้เสด็จประพาสเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงจังหวัดเลยถึงสามครั้ง ด้วยความสนพระราชฤทัยในลักษณะป่า พันธุ์สัตว์ พันธุ์พืชประจำถิ่น เช่นกุหลาบพันปี และกล้วยไม้รองเท้านารีพันธุ์หายากชนิดต่างๆ ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับแรมณบริเวณทุ่งกะมังซึ่งเป็นทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ ในป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ เพื่อทอดพระเนตรและสำรวจพื้นที่ ก่อนที่จะมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการฟื้นฟูอนุรักษ์สภาพป่าและสรรพสัตว์ในป่าภูเขียว พระราชฤทัยรักธรรมชาติและความห่วงใย ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงมีต่อระบบนิเวศ และการดำรงอยู่ของสรรพชีวิตต่างๆในป่า เป็นพลังสำคัญที่ก่อเกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย ทรงมุ่งมั่นกระตุ้นเตือนคนไทย ให้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมของประเทศ ทุกคนคงได้ตระหนักว่า ธรรมชาติแวดล้อมของเรา ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดิน ป่าไม้ แม่น้ำ ทะเล อากาศ มิได้เป็นสิ่งสวยๆงามๆเท่านั้น หากแต่เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรา และการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของเราไว้ให้ดีขึ้น ก็เท่ากับเป็นการปกปักรักษาอนาคต ไว้ให้ลูกหลานเราเอง